วันนี้เราจะพาไปพิสูจน์ความมั่นใจกับการทดสอบประสิทธิภาพของฟิล์ม PPF แบบเห็นผลลัพธ์ชัดเจน เครื่องทดสอบ Self Healing เปรียบเสมือนสนามประลองความแข็งแกร่งของฟิล์ม PPF ด้วยการแบ่งพื้นที่ฝากระโปรงรถออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกติดตั้งฟิล์ม PPF ส่วนที่สองปล่อยโล่ง การทดสอบเริ่มต้นด้วยการใช้แปรงขูดลงบนฝากระโปรงทั้งสองส่วนจนเกิดรอยขูดขีดที่เห็นได้ชัดเจน หลังจากเกิดรอยขูดขีดไดร์เป่าลมร้อนถูกนำมาใช้เป่า บริเวณรอยขีดข่วนบนพื้นที่ที่ติดตั้งฟิล์ม PPF ผลลัพธ์ที่ปรากฏคือรอยขีดข่วนหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ ตรงกันข้ามกับพื้นที่ที่ไม่ได้ติดตั้งฟิล์ม PPF รอยขีดข่วนยังคงอยู่เช่นเดิม ความมั่นใจที่สัมผัสได้ การทดสอบนี้พิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพอันโดดเด่นของฟิล์ม PPF เทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยปกป้องสีรถจากรอยขีดข่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้เศษหิน หรือรอยขีดข่วนจากเล็บมือมั่นใจได้ว่าสีรถของคุณจะคงความสวยงามดุจใหม่อยู่เสมอ เลือกฟิล์ม PPF มั่นใจคุ้มค่าดูแลรถสุดรักของคุณ